สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Proclub Weekly นะครับกับผมTamagodTH ครับเป็นผู้ดำเนินรายการครับสำหรับรายการ Proclub Weekly นะครับก็เป็นรายการที่นำเสนอเกี่ยวกับข่าวสารทางด้าน Proclub นะครับรวมไปถึงไฮไลท์แมตช์สำคัญสำคัญทุกรายการทุกแพลตฟอร์มด้วยครับเป็นรายการที่จัดทำขึ้นมานะครับเพื่อให้สาวกนะครับของวงการ Pro Club เนี่ยครับผมมีการตื่นตัวแล้วก็ติดตามข่าวสารกันครับ กับผมTamagodTH นะครับก็ดำเนินรายการตรงนี้นะครับ EP นี้เป็น EP แรกนะครับก็ อาจจะไม่พร้อมสักเท่าไหร่นะครับทั้งอุปกรณ์หรือว่าแสงสีเสียงนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำตรงนี้มานานมากครับแล้วก็อุปกรณ์ที่บันทึกเสียงนะครับก็แบตเสื่อมไปแล้วครับไอตัวไมค์ที่ติดกับหน้าอกผมเนี่ยแหละฮะก็เรียบร้อยไปแล้วฮะแบตเสื่อมไปผมเลยต้องใช้ small talk ตรงนี้ก่อนครับก็ในอนาคตครับผมเองก็จะพัฒนานะครับให้ มันดูดีขึ้นกว่านี้นะครับแล้วก็ให้มันดูน่าสนใจมากกว่านี้ครับ สำหรับวันนี้นะครับผมเองก็นำไฮไลท์นะครับแมตช์ของรายการ FC Tournament นะครับมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับเป็นคู่ระหว่าง Les Chemistry พบกับ Black Cat ครับ นาทีที่ 7 ครับ Black Cat ครับมีโอกาสได้ซัดไกลก่อนครับแต่ผู้รักษาประตูเซฟไว้ได้ครับ แล้วก็เป็นลูกจังหวะต่อเนื่องครับเตะมุมของ Black Cat เตะเข้ามาแล้วก็มงโอ้โหพุ่งไม่ถึงครับกองหลังก็อยู่ตรงนั้นครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะมงเคลียร์ไปได้ครับ โดนยิงประตูไปในนาทีที่ 8 นะครับ Black Cat ขึ้นนำ Les Chemistry แล้ว1-0ครับ สวยงามมากๆครับโอ้สะใจมาก เกมนี้ดูกระตุกนะครับ นาทีที่ 12 ครับ Black Cat บุกขึ้นมาอีกครั้งทางด้านขวาครับ ดงกี้ครับซัดยิงติดเซฟอีกแล้วครับ โอ้โชว์ basic โชว์เหนียวครับ นาทีที่ 19 ครับ มาบ้างครับ Les Chemistry ครับ ยานชินูล่าก็โชว์เซฟไป1ครั้งครับ จังหวะต่อเนื่องครับก็เป็นลูกเตะมุมครับเตะเข้ามามงอ้าวเรียบร้อยครับ อ๋อผู้รักษาประตูออกมาพลาดครับยานชิโนล่า ตีเสมอแล้วครับ Les Chemistry 1-1ครับ นาทีที่ 25 ครับ Les Chemistry บุกขึ้นมาอีกครั้งซัดเข้าไปเรียบร้อยครับยาชิโนล่าพุ่งไม่ถึงครับ พลิกแซงแล้วนะครับ2-1ครับ นาทีที่ 27 ครับแบ็คแคทบุกมาเซฟอีกแล้วครับโชว์ basic เหนียวมากครับ นาทีที่ 45 ครับก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ครึ่งแรกครับเลสคิมิซิลี่ยังนำแบ็คแคทอยู่2-1 เริ่มครึ่งหลังมาครับนาทีที่ 60 ครับ เลสคิมิซิลี่ก็ บุกมาทางด้านขวาครับ แถบไหมยิงสัตว์โอ้โหเสาแรกเลยครับผู้รักษาประตูงงครับยาชิโนล่าครับ ไม่ทันตั้งตัวครับไม่คิดว่าจะยิงเสาแรกครับโอ้โหโหดจัดครับ2-1อ้าวโทษครับ3-1ครับ เลสคิมิซิลี่ขึ้นนำแบ็คแคทไปแล้วครับ 3-1 ครับ โอ้ปล่อยให้ยิงก่อนนี่ครับโอ้โหเสาแรกเลยครับ เหนือชั้นมากๆครับ นาทีที่ 72 ครับเลสคิมิซิลี่ซัดอีกทีเรียบร้อยครับยาชิโนล่าพุ่งไม่ถึงครับ โอ้ยไหลครับ4-1ไปแล้วครับ ยิงสวยมากครับโอ้โหซัดจากนอกกรอบเต็มแรงเลยครับ นาทีที่ 77 ครับ แบ็คแคทก็ ขอสวนกลับมาบ้างคอสเข้ามาก็ติดผู้รักษาประตูครับโชว์เบสิกพุ่งออกมารับได้ครับ แล้วก็หมดเวลาครับ เลสคิมิสทรีครับ สามารถเอาชนะแบ็คแคทไปได้4-1ครับ คู่ต่อไปครับเป็นคู่ระหว่างสกายดักพบกับโกโกวาอะคาเดมี่ครับ โกโกวาอยู่ในชุดสีแดงครับส่วนสกายดักอยู่ในชุดสีฟ้าครับ นาทีที่2ครับสกายดักคอสเข้ามาครับเอากองหลังพลาดซัดเข้าไปเรียบร้อยครับ โอ้เต้ไลสเปียครับ ยืนตำแหน่งดีครับ กองหลังโกโกวาเช็คพลาด นาทีที่15ครับ โกโกวาซัดอีกนิดโดยฟินครับเรียบร้อยครับตีเสมอ1-1ครับเดือดจริงครับ ขึ้นนำไปได้ไม่กี่นาทีครับ โกโกวาตีเสมอได้ ฟินส์นะครับ จังหวะต่อเนื่องที่เคลียร์บอลมาครับสกายดักบุกมาเปิดคอร์สโล่งซัดติดเซฟผู้รักษาประตูครับคว้าไว้ได้ โอ้ยเกือบเสียประตูครับโกโกวา นาทีที่24จุดโทษครับเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย แล้วก็เป็นเต้ไลสเปียครับที่เป็นผู้สังหาร แล้วก็ ยิงเข้าไปครับเรียบร้อยครับผู้รักษาประตูได้แต่มองครับสกายดักขึ้นนำโกโกวา2-1สะใจมากครับเต้ไลสเปียนาที27ครับ โอ้โหล้มครับ แล้วก็โคโนคอสเลี้ยงเข้ามาแท็บเรียบร้อยครับ เต้ไลสเปียครับโอ้โห ไร้กาด แฮตทริกครับ ขึ้นนำโกโกวาไปแล้ว3-1ครับ ร้อนแรงครับ นาที 29 เท่านั้นครับยังเหลือเวลาเยอะ แล้วก็ช่วงทดเวลาครับมีโอกาสซัดอีกครั้งแล้วก็เข้ามือผู้รักษาประตูครับ หลังจากนั้นก็ทำอะไรกันไม่ได้ครับสกายดักยังนำโกโกวาในครึ่งแรกอยู่3-1ครับ เริ่มครึ่งหลังมาครับโกโกวาขอบ้างครับมีโอกาสพลิกแล้วก็แย่งได้ซัดเข้าไปเรียบร้อยครับ โกโกวาตามมาแล้วครับ2-3ครับ โอ้โห กองหลังพลาดครับไม่เคลียร์บอลครับ คิดว่าตัวเองจะบังอยู่ครับ โดนแย่งไปได้ครับ นาทีที่54ครับสกายดักไม่ยอมให้ไล่มาครับแล้วก็มงอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห พี่อู๋ครับเอาเต้ไม่ลงครับ แย่งโฉบมงไปได้ครับสกายดักขึ้นนำ4-2ครับ โอ้ไร้กาดครับ4เม็ดไปแล้วครับ นาทีที่72ครับโกโกวาซัดโอ้โหติดเซฟไปแล้วครับผู้รักษาประตูเหนียวมาก งัดบอลขึ้นมาแล้วซัดครับนาที73คอสเข้ามาโล่งๆแล้วยิงซาก้า ยิงเบาไปครับผู้รักษาประตูเซฟง่ายครับนาทีที่83มาแล้วโอ้โหติดชนคาน แล้วก็โอ้โหมงซ้ำครับผู้รักษาประตูรับได้ครับโกโกวาเกือบเสียประตูที่5ครับรอดไปครับ แล้วก็หมดเวลาครับสกายดักสามารถเอาชนะโกโกวาไปได้4-2ครับโหเดือดจริงครับสกายดัก เตไลสเปียครับซัดไปแล้ว4ประตูนะครับน่าจะนำดาวซันโวนะฮะ รายการครับคู่ต่อไปครับเป็นคู่แบ็คฮอคพบกับสารยาบอย แบ็คฮอคในชุดสีน้ำเงินครับสารยาบอย ชุดสีขาวครับ เปิดคอร์สมาเอ้า จานตุนทำไงเนี่ยบอลหลุดมือครับเกือบเสียประตูครับ ตั้งแต่นาทีแรกเลยครับนาทีที่6ครับ มาอีกครั้งหนึ่งสารยาบอยมงเอ้าผู้รักษาประตูไม่ออกแล้วก็ โอ้โห ชุลมุนเอ้าจุดโทษครับแฮร์รี่บีนส์ ไปชนครับโอ้เสียจุดโทษครับไม่น่าเสียเลยครับ มาขาถุยครับเป็นคนซัดครับนี่ ฟอสแคทครับไข่ตุนครับท้าทายครับเอาไปสิเรียบร้อยครับ สารยาขึ้นนำ1-0ครับ ท้าทายใช่ไหม จัดให้ฮะมาร์คขักถุย สะใจไหมสะใจไหมนะครับนาทีที่18ครับ มาอีกครั้งหนึ่งผู้รักษาประตูรับได้ครับคราวนี้รับติดมือเลยครับ โชว์เสียวไปครับตั้งแต่นาทีแรกนะ นาทีที่20ครับมาอีกครั้งหนึ่งครับมัสบอสส่งมงโอ้โห วีกันตวีครับช่วยสกัดออกไปครับเป็นลูกเตะมุมครับ แล้วก็เปิดมาติดเข้ามือผู้รักษาประตูครับ นาทีที่22ครับแบ็คฮอคมาบ้างครับยิงโอ้โหถักเสานิดเดียวโอ้โหเกือบตีเสมอได้ครับ นาทีที่30ซัดติดบล็อกครับ มาคักถุยส่งบอลบอสซีโร่โอ้โหติด กองหลังแบ็คฮอคยังเหนียวครับ เป็นลูกเตะมุมของสารยาบอยครับ เปิดเข้ามามงได้ไหม ใครมาโอ้โหผู้สาประตูออกพลาดครับ ดีครับที่ยังมีวีกันตวีอยู่ครับ เอาแฮร์รี่แบนพลาดครับ แทงบอลมาตอนนี้หลุดเดียวแล้วครับ ยิง เรียบร้อยครับโอ้2-0ครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรกครับ สารยาบอยขึ้นนำแบ็คฮอคไปแล้วครับ2-0ครับ มาขับถุยครับ ครึ่งหลังมานาทีที่53เอาอีกแล้วครับโอ้โหมงข้ามคานไปครับ นาทีที่57ครับ สารยาบอยมาอีกแล้วมาขถุยซัดข้ามคานไปโอ้โห มาเป็นละลอกเลยครับแบ็คฮอคตั้งตัวไม่ติดนะ นาทีที่68มาอีกแล้วครับ โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โห บุกกระหน่ำขนาดนี้ครับมันต้องได้สักประตูสิวะ สารยาบอยขึ้นนำแบ็คฮอคไปแล้วครับ 3-0 ครับมาขักถุยคนเดิม ใช่ไหมผมพูดผิดปะ นาทีที่79ครับมาอีกแล้วครับสารยาบอยแทงทะลุซัดเรียบร้อยครับ ผู้สาวประตูได้แต่มองครับ 4-0 ไปแล้วครับ เหลือเวลาอีก10นาทีครับ นาทีที่90ก็เป็นโอกาสครั้งสุดท้ายครับสวินเดอร์มาร์กมงโอ้โหมาคักถุยมงออกไปครับ หมดเวลาครับ สายบอยชนะไป 4-0 คู่ต่อไปครับเป็นบีสบอยพบกับแบ็คเพิร์ลแบ็คเพิร์ลในชุดสีแดงนะครับ บีบอยแฟคทอรี่ในชุดสีฟ้ากางเกงดำครับ จังหวะแรกเป็นของ บีบอยยิงโอ้โห เหนียวมากครับสไนเปอร์เลน เป็นจังหวะเตะมุมของบีดบอยครับ เตะเข้ามามงโอ้โหชนคานครับ โอ้ได้ประตูครับบีดบอย จังหวะที่บีดบอยบุกเพลินครับแบ็คเพิร์ลครับก็บุกมาบ้างครับ เปิดคอสเข้ามามงติดครับ แล้วก็มงชงทำยังไงต่อครับ นาทีที่16ครับ มาอีกครั้งหนึ่งโอ้โหติดเซฟครับอาติคิมเซฟได้ครับ นาทีที่25ครับ ยกบอลยาวมาครับหลุดเดียวครับไอ้เผาหักโอ้โหโคตรเหนือชั้น ไอเด็กคนนี้มันร้ายกาจครับอพอลโลครับ แบ็คเพิร์ลขึ้นนำบิดบอยไปแล้วครับ1-0ครับ จากการยิงประตูของอพอลโลครับ นาทีที่31ครับแบ็คเพิร์ลยกมาอีกครั้งหนึ่งครับอพอลโลพักยิงซัดติดเซฟซ้ำอีกทีเข้าประตูครับโอ้โห ได้ลูกซ้ำครับ แบ็คเพิร์ลขึ้นนำไปแล้วครับ2-0ครับโอ้โหช่วงนาทีแรกๆนี่บิดบอยเป็นฝ่ายบุกนะ แต่เป็นยังไงเนี่ยไม่รู้นะครับโดนแบ็คเพิร์ล ขึ้นนำไปแล้วครับ2-0ครับโดยนิววันเดอร์ครับ แล้วก็หมดครึ่งแรกครับ Black Pearl ยังนำ Beat Boy Factory อยู่2-0ครับ เริ่มครึ่งหลังมาครับ Black Pearl ก็ยังบุกอย่างต่อเนื่องคอสเข้ามามงโอ้โหออกไปครับ กระโดดเช็คระยะครับ เอ้าบีทบอยพลาดครับแล้วก็เป็นอพอลโลซัดเรียบร้อยครับโอ้โหจังหวะผิดพลาดของบีทบอยครับ แล้วก็อพอลโลครับถูกที่ถูกเวลาอีกแล้วครับ ยืนตรงไหนก็ได้ยิงครับ ร้ายจริงๆคนนี้ แบ็คเพร์ลขึ้นนำ3-0ครับ นิววันเดอร์ครับกระชากบอลมาในนาทีที่64แล้วก็ซัดเรียบร้อยครับ ไหลเลยครับ 4-0 แล้วครับแบ็คเพร์ลขึ้นนำบีทบอยครับ ช่วยกันยิงครับนิววันเดอร์กับอพอลโล นาทีที่78ครับบีทบอยบุกมาบ้างครับแล้วก็อาซูเมงยิงโอ้ติดเซฟสไปเดอร์เลน จังหวะเตะมุมต่อครับเปิดคอสเข้ามาผู้สาตูก็คว้าไว้ได้ครับ นาทีที่82ครับ เป็นจังหวะผิดพลาดของบีทบอยครับอพอลโลซัดยิงแปออกไปเฉยเลยโอ้โห ลูกนี้ผมนึกถึงบอลโลเตลลี่นะเนี่ย <laughs> โอเคครับต่อไปครับ นาทีที่90โอกาสสุดท้ายของแบ็คเพิร์ลบุกเข้ามาคอสแล้วก็เคลียร์ออกไปครับ ยังได้ลูกเตะมุมในจังหวะต่อเนื่องเปิดยกเข้ามามง แล้วก็หมดเวลาครับแบ็คเพิร์ลชนะบีทบอยแฟคทอรี่ไป4-0ครับ มาสรุปผล FT Tournament กันนะครับซีซั่นชนะ ไวโซซีเรียส2-0 เลสกิมิเตอรี่ชนะแบ็คแคท4-1สารยาบอยชนะ LS 2-0 บีทบอยแฟคทอรี่แพ้ฉลาม1-2 10PM ครับเสมอบางโป่ง0-0ครับ แบ็คฮอคครับชนะแบ็ควูฟ1-0 ซิกเนเจอร์ชนะอัลต้าแท็ก2-1 มอนสเตอร์อีสปอร์ตชนะบูลด็อก1-0 สกายดักอีสปอร์ตชนะโกโกวา4-2ซึบาสะแพ้ให้กับแบ็คเพิร์ล0-5หมูปิ้งริมสาครับชนะดักแด้2-0อเลสแพ้ให้กับ 10PM 0-3 แบ็คฮอคแพ้กับสารยาบอย0-4ซิกเนเจอร์เสมอกับบ้านโป่ง2-2และสกายดักเสมอกับแบ็ควูฟ1-1 ซึบาสะ VFC ครับชนะอัลต้าแท็ก4-1ซีซั่นชนะบูลด็อก4-0ไวโซซีเรียสแพ้กับแบ็คแคท0-3หมูปิ้งริมสาครับชนะโกโกวา3-1เลสกิวิเจลี่แพ้กับฉลามครับ1-3มอนสเตอร์อีสปอร์ตครับ แพ้ให้กับดักแด้0-1บิสบอยแฟคทอรี่แพ้ให้กับแบ็คเพอร์0-4ครับต้องขออภัยมอนสเตอร์เลยครับพิมพ์ผิดนะครับ สรุปตารางคะแนนนะครับตอนนี้แบ็คเพร์ลขึ้นนำอยู่นะครับอยู่ที่6แต้มบวกอยู่9ลูกนะครับตามด้วยสลายาบอยซีซั่นหมูปิ้งและก็ฉลาม esport ครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับรายการ FT Tournament นะครับก็ตอนนี้ก็ทราบแล้วนะครับว่า 5 อันดับแรกเป็นทีมไหนนะครับก็ 6 คะแนนเท่ากันหมดเลยครับข่าวต่อไปครับเป็นข่าวของทีมชาติของเราบ้างครับของฝั่ง PC นะครับซึ่งทีมชาติไทยนะครับได้เข้าไปพบกับทีมชาติมาเลเซียในรอบชิงชนะเลิศครับ ต่อไปครับเป็นรายการ Asia Alliance Nation Cup นะครับระหว่างทีมชาติไทยพบกับมาเลเซียครับใครชนะ 2 เกมก่อนนะครับก็จะเป็นแชมป์ไปเลยนะครับมาเลเซียมีโอกาสแรกครับโอ้โหยิงโดนเสาครับแล้วก็มาโดนผู้รักษาประตูข้ามคานไปครับ เป็นจังหวะของทีมชาติไทยบ้างนะครับโอกาสครอสเข้ามาครับแต่ไม่แม่นครับกองหลังมาเลเซียก็โหม่งเคลียร์ออกไป นาทีที่ 21 ครับไทยบุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะนี้มีโอกาสได้ซัดครับติดบล็อกครับ แล้วก็มีโอกาสต่อเนื่องครับ ทำยังไงครับ เปิดครอสเข้ามามีโอกาสซัดไหมไม่ซัดครับ แล้วก็ยิงโอ้โหติดครับ เป็นจังหวะต่อเนื่องแบบยาวๆเลยครับจังหวะนี้ครับ แล้วก็ถูกตัดบอลไปได้ครับ แต่มาเลเซียก็พลาดครับทำให้อาบูครับซัดไกลโอ้โห ออก เสา2นะครับไปนิดเดียวครับ จังหวะต่อมาครับซัดเข้าไปผู้รักษาประตูก็ เซฟได้อีกครับของมาเลเซีย นาทีที่36ครับทีมชาติไทย เล่นพลาดครับกองหลังไปเล่นกันเองครับฮัตเต้เอาซัดโอ้โหเกือบเข้าประตูครับ เกือบเข้าประตูตัวเองครับดีที่ผู้รักษาประตูกลับมาคว้าทันครับ ฮัตเต้ครับ บุกมาทางด้านขวาซัดยิงโอ้โหออกเสาไปนิดเดียวครับ จบครึ่งแรกครับทีมชาติไทยยังเสมอมาเลเซียอยู่0-0เริ่มครึ่งหลังมาในนาทีที่46ครับทีมชาติไทยยกบอลขึ้นมาครับ หลุดมาแล้วครับจาคอบ one shot ยิงติดเซฟครับโอ้โห นาทีที่51ครับบุกอย่างต่อเนื่องทีมชาติไทยครับเปิดคอร์สเข้ามา มงอีกแล้วข้ามคานไปครับโอ้โหอบู มีโอกาสจะได้ประตูหลายรอบครับมาเลเซียก็ บุกขึ้นมาครับเมื่อไทยยิงไม่ได้มาเลเซียก็เอาสิเรียบร้อยครับ1-0ครับมาเลเซียขึ้นนำทีมชาติไทยไปแล้วครับ โอ้บุกอยู่ตั้งนานครับไม่ได้ประตูครับโดนมาเลเซียบุกขึ้นมาทีเดียวครับ จังหวะนี้มาเลเซียพลาดนะครับส่งบอลทำให้โดนแย่งครับจาคอบ one shot ยิงเรียบร้อยครับตีเสมอ1-1ครับมาเลเซียก็พลาดเหมือนกัน นาทีที่90แล้วครับ เป็นจังหวะของมาเลเซียฮาเต้ยิงมา โอ้เคลียร์ออกไปได้ครับ ถ้าเสมอกันแบบนี้นะครับจะต้องต่อเวลาพิเศษครับแล้วถ้าในเวลาพิเศษจะต้อง ยิงจุดโทษนะครับถ้าหากว่าเสมอกันอีกนะครับ ช่วง extra time นะครับโอกาสบุกกันค่อนข้างที่จะน้อยมากครับส่วนใหญ่ก็จะสู้กันแดนกลางครับ นะจังหวะจะน้อยจริงๆครับ นาทีที่112มีจังหวะเดียวที่ทีมชาติไทยครับแทงทะลุมาครับแต่เสียดายครับล้ำหน้าครับ โอ้ใครยิงได้นี่คือชนะเลยนะครับเกมนี้นะครับ แล้วก็หมดเวลาลงไปครับสุดท้ายต้องดวลจุดโทษครับ ลูกแรกเป็นของมาเลเซียครับยิงก่อนนะครับ วัดใจกันไปเลยครับตัวต่อตัว ยิงไปทางมุมขวาครับ เรียบร้อยครับมาเลเซียขึ้นนำ1-0คน ทีมชาติไทยคนแรกครับดูดิว่าจะได้ไหมโอ้ท่านี้ยิงยากมากนะครับ แล้วก็ยิงติดเซฟโอ้พลาดไปแล้วครับมาเลเซียนำ 1-0 ครับ มาเลเซียมาอีกครั้งหนึ่งยิงเรียบร้อยครับมุมเดิมครับ2-0ทีมชาติไทยคนที่2ครับ แล้วก็ ยิงไปติดเซฟอีกแล้ว โอ้ 2-0 แล้วครับ มาเลเซียไม่พลาดเลยครับ คนที่3ยิงติดเซฟ ไทยต้องกลับมาครับ ทีมชาติไทยคนที่3ยิงตรงกลางเลยครับวัดใจสุดๆครับ ไล่มา2-1แล้วครับ มาเลเซียคนที่4ซัดติดเซฟเอาแล้ว ทีมชาติไทยครับ คนที่4ว่าไงยิงโอ้โหเรียบร้อยครับ 2-2 ครับ ลูกสุดท้ายครับ มาเลเซียยิงโอ้โหนิ่มๆครับ3-2ครับ ลูกนี้ไทยต้องยิงให้ได้ครับไม่งั้นแพ้เลยนะครับ แล้วก็ ยิงติดเซฟครับโอ้โหเกมแรกครับทีมชาติไทย แพ้จุดโทษมาเลเซียไป3-2แบบน่าเสียดายครับ ต้องไปแข่งในเกมที่2ครับเกมที่2นี่คือพลาดไม่ได้แล้วนะครับ โอ้ดีใจกันสุดๆครับสู้กันยัน จุดโทษนะฮะ เกมที่2ครับทีมชาติไทยก็ยังอยู่ในชุดสีแดงนะครับ นาทีที่12มาเลเซียมีโอกาสบุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง จากทางด้าน ซ้ายโมงเข้าไปเรียบร้อยครับ โอ้โห โดนเร็วครับนาทีที่13เท่านั้นครับมาเลเซียขึ้นนำ1-0ครับ แต่ยังมีเวลาครับทีมชาติไทยยังมีเวลาครับเหลือเวลาอีกเยอะ นาทีที่18ครับมาเลเซียยกมาอีกแล้วกองหลังพลาดฮาเต้โอ้ผู้รักษาประตูออกมาคว้าทันครับ นาทีที่19ครับทีมชาติไทยได้สวนมาโอ้โหแต่ส่งพลาดอีกแล้วครับติดกองหลังมาเลเซียครับยืน position ดีครับ นาทีที่24ครับ ทีมชาติไทยครับบุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่ cross ไปก็ ไม่มีหวังครับไม่มีผลไม่มีลุ้นเลยครับ นาทีที่27มาเลเซียซัดไกลครับผู้รักษาประตูไทยก็ยังเซฟไว้ได้ครับ ยังไม่เสียประตูที่2ครับ โอ้ผิวครับของมาเลเซียมงโอ้โหออกไปเยอะครับ ได้ขึ้นเดียวๆเลยนะฮะ มาเลเซียเริ่มของเกมอีกแล้วครับ DNTP ยังไงฮาเต้ซัดโอ้โห โจนเจนจะเสียลูกที่2หลายรอบแล้วครับทีมชาติไทย ช่วงทดเวลาครับ ทีมชาติไทยเคลียร์ออกมาแล้วก็หมดเวลาครับมาเลเซียยังนำอยู่1-0ครับ ครึ่งหลังครับ นาทีที่66ไทยก็บุกมาครับมิสเตอร์ซิกพิลเลอร์มงมา ยิงโอ้โหติดเซฟอีกครับโอ้โหโคตรเหนียวครับผู้รักษาประตูมาเลเซีย ทีมชาติไทยบุกมาอีกครั้งหนึ่ง เอาละลงยิงติดเซฟอีกแล้วซัดโอ้โหติดบล็อก โอ้โหไม่ได้ครับ โอ้โหจะได้ก็ไม่ได้ครับ นาที75ครับเช็คล้ำหน้าพลาดครับมาเลเซียไทยบุกมาแล้วครับจากขอบ one shot โอ้โหแต่ส่งพลาดครับ มาเลเซียก็เตะเคลียร์ออกไป นาทีที่88ครับทีมชาติไทยบุกขึ้นมาอีกครั้งครับคราวนี้ มีพื้นที่ครับ ฟุกฟลิกครับฟุกฟลิก โอ้โหส่งมาพลาดแล้วก็โดนมาเลเซียเตะเคลียร์ไปโดยคิงครับ แล้วก็หมดเวลาครับทีมชาติไทยครับ แพ้ไป1-0ครับในเกมที่2สรุป2เกมนะครับไทยแพ้ให้กับมาเลเซีย2-0เกมครับทำให้ได้เพียงแค่ รองแชมป์เท่านั้นครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติมาเลเซียด้วยนะครับที่ชนะทีมชาติไทยไป2-0เกมครับก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับทีมชาติไทยยังมีอีกหลายรายการนะครับให้เราได้ชิงชัยกันนะครับยังไงก็ฝากเป็นแรงใจนะครับแรงเชียร์ให้กับทีมชาติไทยทุกๆรายการด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับรายการ Proclub Weekly นะครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ ดูรายการของผมนะครับตั้งแต่ต้นจนจบนะครับแล้วก็หวังว่าจะติดตามอย่างนี้ตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ